ไทรอยด์เป็นพิษตาโปนเนี่ยแสดงว่าตัวร้อนเลือดร้อนนะคะ สังเกตตัวเอง 1 ตาแดงตาโปนเนี่ยความร้อนในร่างกายสูง 2 ภายในตัวค่ะ จะมีลมร้อนอยู่เลย ลมร้อนจะร้อนวูบวาบกลางคืนเนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะเหงื่อจะออกตามตัวเยอะนะคะ ถ่ายอุจจาระก็ยากนะคะ ผมเนี่ยจะร่วง ผมจะแตกปลาย หน้าเนี่ยเป็นฝ้าเนี่ยแสดงว่าความร้อนหรือพิษร้อนภายในเราสูง ตัวเราร้อนมาก ต้องปรับนะคะ ปรับอาหารหมดทุกอย่าง ถ้าจะกินภู่หลานอย่างเดียวแต่ไม่ปรับอาหารยังไงก็ไม่หาย เพราะว่าภู่หลานมันปรับสมดุลร่างกายเนาะ ถ่ายเลือดพิษถ่ายของเสียออกก็จริง แต่ถ้าอาหารที่เราเข้าไปมันไม่อยู่สมดุล ร่างกายร้อนอยู่แล้ว ร้อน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 ไปอีกค่ะ คุณก็จะกินพริกกินของหวานอยู่อย่างเงี้ย กินพวกไขมันอะไรน้ำตาลเข้าไป มันจะเป็นพิษร้อนเพิ่มกรด ดังนั้นเวลาเราปรับสมดุลร่างกายดึงให้มันอยู่สมดุลตรงกลาง ไทรอยด์คอโปนเป็นพิษเนี่ย ย่านางกับใบเตย เอามาปั่นสดๆนะคะปั่นสดแล้วบีบเอาน้ำนะคะ คั้น จากนั้นตักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเอาใส่น้ำแก้วหนึ่งให้มันเจือจาง แล้วก็ดื่มเช้าเย็น อันนี้คือลักษณะแบบสดเนาะ มันจะได้แบบผักฤทธิ์เย็นแต่ล้างให้สะอาดนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกปั่น เอาใบยะนางนะคะ ใบเตยก็ได้ มาต้มนะคะ ต้มน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 5-10 นาที ถ้ามันสุกละอย่างเงี้ยนะคะ แล้วรอให้มันเย็นขึ้นนิดนึง อย่าทานตอนร้อนจัด เพราะว่าตัวมันจะร้อนนะคะ รอให้มันเย็นขึ้นนิดนึง แล้วจากนั้นแช่ตู้เย็นไว้ กินวันละ 1-2 แก้วนะคะ ช่วยให้ร่างกายเย็น กินติดต่อสัก 7-14 วันให้ตัวมันเย็น ถ้ารู้สึกว่าไม่ร้อนวูบวาบแล้วตัวเย็นแล้วก็หยุดทานนะคะ หรือกิน 2-3 วันครั้งก็ได้ แล้วกินกับภู่หลานควบคู่กันไป แต่คนละเวลาทำให้ร่างกายมันเย็น